สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้จะพามาเก็บใบหม่อนค่ะ วันนี้มาเก็บใบหม่อนนะคะ นี่ค่ะ จะเอาไปต้มน้ำใบเตย ใบเตยกลิ่นใบเตยออกนะคะ นี่คือน้ำใบหม่อนนะคะ น้ำใบหม่อนต้มใส่ใบเตยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ เราก็จะได้ใบหม่อนที่หอมนะคะ อร่อยค่ะ ใบเตยก็จะหอมกลิ่นใบเตยออกมา ได้ใบหม่อนแล้วนะคะ เราก็มาหาใบเตยค่ะ <laughs> ใบเตยนี่ก็ในสวนเราเหมือนกันนะคะ นี่คือใบเตยนะคะ เราจะเก็บสัก 2-300 นะคะ น่าจะได้ที่แล้วนะคะ หอมมาก หอมใบหม่อนนะคะ มาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ก่อนที่จะนำไปต้มค่ะ เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างใบหม่อนนะคะ กับใบเตยล้างเสร็จ ดูสีออกเหลืองๆหน่อยๆนะคะ ทานร้อนๆน่าจะ นะคะ ใบหม่อนได้แล้วใบเตยแล้วก็ใบหม่อนนะคะ นี่รวมกันนะคะ เราก็จะนำไปต้มค่ะ แล้วเราก็จะนำใบเตยนะคะ ที่เราเก็บมากับ ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำใบหม่อนเข้าไปเลยค่ะ ใบหม่อนนะคะ มาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ก่อนที่จะนำไปต้มค่ะ เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างใบหม่อนนะคะ กับใบเตยล้างเสร็จ นี่ค่ะ น้ำใบหม่อนนะคะ หอมหอมค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำใบหม่อนเข้าไปเลยค่ะ ดูสีออกเหลืองๆหน่อยๆนะคะ ทานร้อนๆน่าจะ นี่ค่ะ น้ำใบหม่อนนะคะ หอมหอมนะคะ เราใส่ใบเตยเยอะอยู่นะคะ เราไม่ต้องขยี้ก็ได้นะคะ รอสักครู่แล้วก็จะเสร็จเรียบ ได้ใบหม่อนแล้วนะคะ เราก็มาหาใบเตยค่ะ <laughs> ใบเตยนี่ก็ในสวนเราเหมือนกันนะคะ นี่คือใบเตยนะคะ เราจะเก็บสัก 2-3 ใบนี่ค่ะ ใบหม่อนของเรานะคะ เราก็จะตักเลยนะคะ ตักเลยนะคะ ชิมดูก่อนสักแก้วหนึ่ง แล้วก็ตั้งน้ำค่ะ รอน้ำเดือดนะคะ นี่กำลังจะเดือดนะคะ เพื่อนๆให้เดือดอีกนิดนึงก่อนนะคะ เราค่อยใส่ใบหม่อนแล้วก็ใบเตยเข้าไปค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำใบหม่อนเข้าไปเลยค่ะ ดูสีออกเหลืองๆหน่อยๆนะคะ ทานร้อนๆน่าจะร้อยนะคะ น่าจะได้ที่แล้วนะคะ หอมมากหอม ดูสีออกเหลืองๆหน่อยๆนะคะ ทานร้อนๆน่าจะร้อยนะคะ น่าจะได้ที่แล้วนะคะหอมมากหอมแล้วก็ตั้งน้ำค่ะรอน้ำเดือดนะคะนี่กำลังจะเดือดนะคะเพื่อนๆให้เดือดอีกนิดนึงก่อนนะคะเราค่อยใส่ ใบหม่อนแล้วก็ใบเตยเข้าไปค่ะ ใบเตยของเรา นี่ค่ะ ทั้งใบหม่อนทั้งใบเตยนะคะ ต้มเข้าไปเลยค่ะไม่ต้องทำให้สวยงามก็ได้นะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้จะพามาเก็บใบหม่อนค่ะวันนี้มาเก็บใบหม่อนนะคะ นี่ค่ะจะเอาไปต้มน้ำเราก็จะได้ใบหม่อนที่หอมนะคะ อร่อยค่ะ ใบเตยก็จะหอมกลิ่นใบเตยออกมา นี่ค่ะ ต้มสักประมาณสัก5 นาทีนะคะสัก5 นาทีกลิ่นอายนะคะ หอมมากใบหม่อนใส่ใบเตยค่ะแค่นี้นะคะ ส่วนที่เหลือเราก็รอให้เย็นนะคะแล้วกรอกใส่ตู้เย็นค่ะ นี่ค่ะน้ำใบหม่อนนะคะหอมหอมเตยนะคะ เอาไว้ดื่มค่ะ นะคะ ไปต้มก่อนนะคะ นี่ค่ะน้ำใบหม่อนนะคะหอมหอมแล้วก็ตั้งน้ำค่ะรอน้ำเดือดนะคะนี่กำลังจะเดือดนะคะเพื่อนๆให้เดือดอีกนิดนึงก่อนนะคะเราค่อยใส่ ใบหม่อนแล้วก็ใบเตยเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ ต้มสักประมาณสัก5 นาทีนะคะสัก5 นาทีทั้งใบหม่อนทั้งใบเตยนะคะ ต้มเข้าไปเลยค่ะไม่ต้องทำให้สวยงามก็ได้นะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้มสักประมาณสัก5 นาทีนะคะสัก5 นาทีนะคะ เราใส่ใบเตยเยอะอยู่นะคะเราไม่ต้องขยี้ก็ได้นะคะ รอสักครู่แล้วก็จะเสร็จเรียบ นะคะเราก็จะตักเลยนะคะ ตักเลยนะคะ ชิมดูก่อนสักแก้วหนึ่ง ได้ใบหม่อนแล้วนะคะเราก็มาหาใบเตยค่ะ <laughs> ใบเตยนี่ก็ในสวนเราเหมือนกันนะคะนี่คือใบเตยนะคะเราจะเก็บสัก 2-3 ใบหม่อนนะคะมาล้างน้ำให้สะอาดนะคะก่อนที่จะนำไปต้มค่ะ เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะล้างใบหม่อนนะคะกับใบเตยล้างเสร็จทั้งใบหม่อนทั้งใบเตยนะคะ ต้มเข้าไปเลยค่ะไม่ต้องทำให้สวยงามก็ได้นะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำใบหม่อนเข้าไปเลยค่ะ ทั้งใบหม่อนทั้งใบเตยนะคะ ต้มเข้าไปเลยค่ะ ไม่ต้องทำให้สวยงามก็ได้นะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ ทั้งใบหม่อนทั้งใบเตยนะคะ ต้มเข้าไปเลยค่ะ ไม่ต้องทำให้สวยงามก็ได้นะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ เราก็จะได้ใบหม่อนที่หอมนะคะ อร่อยค่ะ ใบเตยก็จะหอมกลิ่นใบเตยออกมา นี่ค่ะ น้ำใบหม่อนนะคะ หอมหอมแล้วก็ตั้งน้ำค่ะ รอน้ำเดือดนะคะ นี่กำลังจะเดือดนะคะ เพื่อนๆให้เดือดอีกนิดนึงก่อนนะคะ เราค่อยใส่ ใบหม่อนแล้วก็ใบเตยเข้าไปค่ะ ดูสีออกเหลืองๆหน่อยๆนะคะ ทานร้อนๆน่าจะนะคะ เราใส่ใบเตยเยอะอยู่นะคะ เราไม่ต้องขยี้ก็ได้นะคะ รอสักครู่แล้วก็จะเสร็จเรียบค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ใบหม่อนของเราใบใหญ่มากเลยสิคะ โอ้โห นะคะสวนหลังบ้านนะคะ นี่ค่ะ น้ำใบหม่อนนะคะ หอมหอม เราก็จะได้ใบหม่อนที่หอมนะคะ อร่อยค่ะ ใบเตยก็จะหอมกลิ่นใบเตยออกมาน้ำใบเตยกลิ่นใบเตยออกนะคะ นี่คือน้ำใบหม่อนนะคะ น้ำใบหม่อนต้มใส่ใบเตยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ นี่ค่ะ ใบหม่อนของเรา หอม เสร็จแล้วนะคะ น้ำใบหม่อนของเรานะคะ นี่ค่ะ ใบหม่อนของเรา กรอกเข้าตู้เย็นค่ะ เอาไว้ดื่มเวลากระหายน้ำนะคะ หรือดื่มแทนน้ำได้ดีเลยนะคะ ใบใหญ่มากเลยค่ะ ใบหม่อนของเราดู นะคะ เราก็จะตักเลยนะคะ ตักเลยนะคะ ชิมดูก่อนสักแก้วหนึ่ง ทั้งใบหม่อนทั้งใบเตยนะคะ ต้มเข้าไปเลยค่ะ ไม่ต้องทำให้สวยงามก็ได้นะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ น้ำนะคะ ใบหม่อนจะเอาไปต้มน้ำใส่ใบเตยนิดหน่อยนะคะ หอมๆนะคะ ต้มเสร็จแล้วเอาไว้ให้เย็นนะคะ แล้วก็ใบหม่อนนะคะ มาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ก่อนที่จะนำไปต้มค่ะ เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างใบหม่อนนะคะ กับใบเตยล้างเสร็จ นี่ค่ะ ต้มสักประมาณสัก 5 นาทีนะคะ สัก 5 นาที โอเค ได้แค่นี้ค่ะ เอาแค่นี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะนำไปต้มนะคะนำไปต้มใส่ใบน้ำใบเตย ใบเตยกลิ่นใบเตยออกนะคะ นี่คือน้ำใบหม่อนนะคะ น้ำใบหม่อนต้มใส่ใบเตยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ ได้ใบหม่อนแล้วนะคะ เราก็มาหาใบเตยค่ะ <laughs> ใบเตยนี่ก็ในสวนเราเหมือนกันนะคะ นี่คือใบเตยนะคะ เราจะเก็บสักสองสามหอม เสร็จแล้วนะคะ น้ำใบหม่อนของเรานะคะ เรียบร้อยนะคะ น่าจะได้ที่แล้วนะคะ หอมมาก หอมทั้งใบหม่อนทั้งใบเตยนะคะ ต้มเข้าไปเลยค่ะ ไม่ต้องทำให้สวยงามก็ได้นะคะ นะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ นะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ